ขึ้นรถเดี๋ยวมี เจ้าหน้าที่มาจับเนาะ
ตอนนี้หลวงตานะฮะเดินนี่ท่านเจ้าวาดด้วย เจ้าวาดเดินมาส่งนะฮะ เดินมาส่งหลวงตาที่ซุ้มประตูวัด นะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศเดินอยู่ยังไม่ถึงซุ้มประตูนะครับ
หลวงพ่อมาส่งหรือจะไปด้วย ไปด้วยก็ได้นะ แล้วเธอไม่ให้ไปใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้จะมีน้ำนมนะครับโรงเรียนข้างในนะ มีโรงเรียนอยู่เขาจะขอนม น้ำมาจากงานวันเด็กครับ
มีไหม
มี
อันนี้
น้ำนะครับ